เป็นหยัง
หน้ามันเข้ารั้ว
เอาสีมาหนึ่งวัน
บักเสกมันถอยรถในอ้ายปรากฏว่าเอานานี่เขาหัวนี่ถอยบ่เป็น
คือพื้นทางมันแคบ
เออ
แล้วเซงก็ได้แอบขวาเด้
เออ
มันได้แอบขวาพอแอบขวาว่าจะถอย
มันหวิดมันไม่หวิด
ตอนนี้ครับ
คือไอ้เสกมันถอยเสร็จแล้วหน้ามันถอยเข้ารั้ว
ไม่ได้เซกฮะเซกบอก
ไอ้เสกถอยเสร็จแล้วหน้ามันเข้ารั้ว
เออว่าเออนี่ซิดเนาะ
เป็นหยัง
หน้ามันเข้ารั้ว
เอาสีมาหนึ่งวัน
บักเสกมันถอยรถในอ้ายปรากฏว่าเอานานี่เขาหัวนี่ถอยบ่เป็น
คือพื้นทางมันแคบ
เออ
แล้วเซงก็ได้แอบขวาเด้
เออ
มันได้แอบขวาพอแอบขวาว่าจะถอย
มันหวิดมันไม่หวิด
ตอนนี้ครับ
เอาสีมาตอนไหนเมื่อวาน
เอ๊ะต้นใหม่
เอาสีมันมาตอนไหน
หมู่บ้านก่อน
เอาว่านก่อน
เมื่อวานก่อนเนี่ยเมื่อวาน
หมู่บ้าน บ่
เมื่อวาน
โอเคโอเค
เพราะว่าครูอ้อนจะโทรอะไรเสกมาเอา
โอ้เอามา
น้องหมา
เออเมาหมาเมาหมา
เออชื่ออะไรฮะน้องหมา
แม่น นั่นดินอนเอแหล่อยู่
นู่นเด้ผมบัวพันธุ์
บัวฟ้าโดน
บัวพันธุ์น้องบัวพันธุ์ลงไม่ได้ครับนั่งเฝ้ารถอยู่
ลงบ่ได้
อืม Good afternoon Good afternoon student
มันคืออะไร
Good afternoon everybody
แล้วนับแอปเปิลจะเกมเรื่องของเด็ก
เช้าลูกครับอะไร
เกมแบบไหนวะจัด
เฮ้ยสิลมมาหน่อย
เดี๋ยวที่นี่นอนจ่าได้ไหม ดูมันนานแล้วจ่าดูมันนาน
อันนี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย
เนาะ
นมกับเศร้าไหลเลยวะ
เกม
นมเศร้าไหลล่ะ นมไหม ไม่รู้ว่านมไหลอยู่หรือเปล่านะครับ
ปกติอะ เห็นหรอ
ฮะ
ปกติเลยนี่
ปกติ
คล้ายๆสร้างแบบหูสึกเอียงเลยนะ
นมก็ไม่ไหลแล้ว นมไหลไหมนะไหลอยู่
มันสิลักออกบ่
ไหลอยู่ไหลอยู่
แล้วว่าลักออกก็แค่แหละ
นมไหลอยู่ เฮ้ยติดเสียงมอเตอร์ไซค์ สิได้เจอเสียงมอเตอร์ไซค์ไม่ได้
ไปทันทีครับ
What is happen today? Elephant
Elephant Bob
อะไรอะเจ็บท้องอะ
เจ็บท้องก็เจ็บแห้งๆเจ็บแห้งๆ
Elephant is elephant is
เจ็บแห้งๆยังวะ
ไม่หูกันเป็น
ไม่เก่งอังกฤษ ที่มันก็เหมือนคือ เคยบุญอะของ
เรียกว่าอะไร
คือ
วันนี้นมไม่ไหลก็ today milk do not ไหล
อะไร
<laughs>
คืออะไร
อ้าวนมไม่ไหลไง today milk do not ไหล
นมไม่ไล่อะ
นมไม่ไหลนมไม่ไหล Good morning everybody in the world people Thailand people India Nepal
มันเป็นดอกวะ
Indonesia
ฮะ
all people in the world
มันเป็นดอกวะนี่ แม่นต้องลักออกวะถึงจะลักออกได้
ปาฮุดแล้วบอก
ถุงไร เป็นของเป็นของ
พูดเลย
เป็นของ
ปาฮุดไปไหนวะ เดี๋ยวจะพาเดิน
ฮะ
เดี๋ยวจะพาไปเดินบอก
พาผู้ใดพาเจ้า
น่าจะยา
<laughs> เราจะพาเดิน พานักเขียวเดินไง
เออผมยังไงนั่นอยู่
เพื่อนขับรถมาไหนซื้อ
ถ้าดีๆจะพาเดินหลายรอบแล้ว
สุดที่เรือ
เกียร์ออโต้เนาะ
เดินไปรอบนึงแล้ว
เอาเกียร์ตัวอยู่บี
เอาเหยียบคาดก็เอาไปกันเท่าสักคาดเนาะ
เพราะอันนี้มันลงมันอันนี้เราเหยียบปลายเท้าได้ไง
อ๋อเหยียบปลายเท้าได้
เหยียบปลายเท้าได้แต่เรา
คุณจะพาไปไหน
ฮะ เหยียบไป
มาช่วยเบ่งต่อ
แก แกเขาบอกเอ้ยเราเก่งเป่าคน
จะถึง EP 20 ไหมคะ
<laughs>
อันนั้นไปเป่าที่เราไปได้
เอาคือ
เรียกว่าอะไรติดตามก็ please subscribe please subscribe ก็กดติดตาม
เดี๋ยวจะพาปุ๊กกี้เดินผ่อนคลายนะครับ
Speak English snake snake fish fish yeah I speak English very well
ที่ทั้งทีมนี้โดนแกงอีกไหมเนาะ
กินข้าวรับแจงแล้ว
รอลุ้นกันนะแม่รอลุ้นกันครับ
ผมนี่อ่านไม่เป็นเลยนะภาษาอังกฤษเนี่ย
รอลุ้นกันครับ
ฮะ
ผมจะอ่านภาษาอังกฤษเป็นวะ
เดี๋ยวพี่พาไลฟ์ตอนคืนพูดภาษาอังกฤษกับ FC
ควานก็
ถือเป็นการ
ได้
ได้เลยครับแม่
ฝึกพูดภาษาอังกฤษไปในตัวด้วย
ครูถามเนี่ยผมก็
ว่าคนถาม
no รู้ no รู้
โนรู้
ใช่ไม่รู้อะไรเลยเอาตรงเลยนะอ่านภาษาอังกฤษไม่เป็นเลย
อาการวันนี้ครับนมไม่เห็นนมไหลวะนี่
ฮะ จริง
เหมือนช้างปกติมันไม่เอ้ย
เอาไปถ่ายด้วย
สวัสดี
เฮ้ยมาว่ะ
ครับ เอา คุณจะเกินแน่ๆ EP 20เขาเบ่งมามือนี่เขาเบ่งมาครับ
เออ
มีเบ่งวะ
เบ่งอยู่ครับเบ่ง ตอนไหน
ฮะ
เบ่งบ่ค่อยแห้งวันไหน
อ้าวคือว่าจังซั่น
ตอนกลางวัน ยกแต่หาง
คือเบ่งบ่ค่อยแห้ง
คือธรรมดาแล้วก็ยกหาง
เบิ ดแห้งเบ่งแล้ว
เบ่งมันคือไม่เหมือนเมื่อวานใช่ไหมช่วงเวลานี้นะ
ไม่เหมือนเมื่อวานไม่เหมือนเมื่อวาน
อ๋อไม่เหมือนเมื่อวาน
เมื่อวานเป็นผีเลยครับเมื่อวาน
เมื่อวานเบงจีด้วยนี่ห่างๆจะ
อันนี้ทำอะไรทำอะไร
กินแต่กินเยอะครับวันนี้กินดี
พาเขาเดินออกกำลังกาย
เกาขี้น่ะ
ป้าด
อืม
สุดดีว่ะ
ตอนเช้าผมก็ขี่
อืม
ผมเป็นหยังดอกมะเก่าเขา
อ๋อมาเกาเขา
มะเก่าเลย
ก็ผมเป็นครูฝึก
คู่ฝึกได้ความเขียวนี่
อืม
ครู
แต่ก่อน
สอนเขาแต่ก่อน ผมก็จับได้นะ
อ
เนี่ยื
ม
พอควานเขียวเป็นควานมาก่อนชี้ก่อนเลยนี่
เพราะว่าถ้าให้น้องอันนั้นกวนน้องไม่มั่นใจกวนเขาพาวิ่งไปหาพี่เขา
อืม พี่เขาคือผู้ใด
อยู่ตรงนี้ก็
ทองแดงนี่
ป้าเขาอยู่
อยู่ใกล้ๆของมะนะ
ซอย เพชรนะ
อ๋อ เอาขันมันแรงเจ้าจะเฮ็ดอิหยังได้คัน
เฮ้ยใช่ได้ยังไงมันโหยผมหัวใจหมดแล้ว
โอ้แต่แลเร็วกว่าเจ้าสูสีสามขา
เจ๊กว่า
อ๋อโอเคโอเค ช้างมีสี่ขาวิ่งไวนะเขียวมีสามขาก็สูสีกัน
ขา
อืม นี่ครับอันนี้คือตำนานไดโนเสาร์ของแท้นะฮะ
พา
ครับ
ทีเล็ก
มาให้กินช่วยๆกันทุกทางจะได้ทอดเสียที
ทีเล็ก
เช็คกันมีสามขาป่ะวะ
ครับ
ทีเล็ก
ตอนนี้ก็
นี่ชื่อมาจากนี่แหละทีเล็ก
ไป
เทคสามขาหังอะนะ
ไป อะไรครับเขาเรียกไปดูไป
ทีเล็กไงไอตัวใหญ่ไงทีเล็กอะไดโนเสาร์ที่ตัวใหญ่ไง
ไม่มันใช่อยู่มันมีสองขาไม่ใช่ว่าทีเล็ก
ครับแม่
ทีเล็กมันมีสี่ขา
แม่ เขาดูให้
ขาหนาฮะ
ขาหน้ากับขาหลังทีเล็กอะ
ก็
แต่อันนี้คือต้นตำรับของทีเล็ก
ใจเราก็สื่อสารทางภาษา
อ๋อสามขา
ใช่
ขี้เล็กไม่พอจะเลย
ไดโนเสาร์เนี่ยทีเล็กอะ
เวลาคลอดครับใช่ใช่ครับ
ไดโนเสารัสอะทีเล็ก
หมอก็บอกอย่างนั้นแหละครับคำเดียว
ตามบ่ทันเนาะ
ทีเล็ก
คือยังไม่ถึงเวลาครับหมอมาดูสองครั้งแล้วก็น้องยังไม่ถึงเวลา
อ๋อ
เมื่อเช้าก็มา
อบิทันเตอร์
แล้วดูจะตก
บิทันเตอร์เวลา เดี๋ยวไอเตอร์ไอกันเหรอ
หมอ ว่าจะเอาขันเขียวหมอบอกว่ายังไม่ถึงเวลา
ยังไม่ถึงเวลาความเขียวจับกล้องนะครับ อ๋อจับกล้องแล้ว
เออของเด็กเอาตะขอพี่อยู่ในรถ
ผมเดี๋ยวให้หลาน ให้หลาน
Yeah, this is มะหูดเขียว
สวัสดีครับแม่สงครามสวัสดี
<laughs>
Yes มะหูดเขียว
ครับ
สิไปขี่ช้าง
มะหูดเขียว take elephant
ด้วยเด้อ
allows village
ลาคุกกี้
เพิ่นสิไป
allow village บ้านตะกัง
ขี่ช้าง
Yeah
สาธุสาธุขอบคุณมากนะครับ
มะหูดเขียว take elephant allow village
กี้ จีจ๋า
ถ้าแปลก็
บ้านตะกังมาตะกัง
เก้
village
จ๋า จ๋าสว่าง เก้
Less a minute
แม่
less a minute
จ๋าเฮ้ยเก้ จ๋าก่อน ไม่กินใช่ไหมนี่กล้วย
ความเขียว he say
เก้จ๋าก่อน
name elephant พุกกี้พุกกี้
ป้อนกล้วยมาบานา
ป้อนกล้วย
ป้อนกล้วย
ควานเขียว give elephant from elephant เมื่อ give banana for elephant
เดี๋ยวจะพาปุกกี้เดินออกกำลังกายนะครับ
บานาน่า ช้างกินกล้วย
ยังขี่ได้ครับยังขี่ได้ยังไหว
กำลังแซ่
ได้ควานเขียวยังไหวไหม
Because elephant
เอาคุณแม่อเล็กครับคุณแม่อเล็กกับแม่
ไหว
has
แก้วครับสวัสดีพ่อควานสวัสดีครับน้องทาม
very cool ช้างจะได้ใจเย็น อืม
ซ้ายขาแม่ก็
ได้ไหมคะ
ซ้ายเข้า
มีอะไรให้น้องไหมคะเอาให้น้องด้วย500คะแนนเอาแม่สร้อยด้วย
โอ้
ลูกอะ
500คะแนนขอบพระคุณมากๆนะคุณแม่อเล็กขอบพระคุณมากๆนะครับ
เม็ดที่ตัดมันไม่ใช่เหรอเออตัดไปเลย เนี่ย
แม่สร้อยอยู่ที่ป่านะครับวันนี้ก็ให้อาหารเรียบร้อยแล้วก็ผสมน้ำขอบพระคุณมากๆนะครับคุณแม่ขอบพระคุณมากๆนะคุณแม่อเล็กนะครับ
นะครับเดี๋ยวจะพาปุ๊กกี้นะครับเดินออกกำลังกาย
กี่โมงแล้วเอ่ยคุณแม่ตอนนี้นะครับทางโน้นกี่โมงแล้วตอนนี้นะครับ
อ่า เอา
Grandfather
เอาเอา
he buy banana
For elephant for Cookie and แม่สร้อย
yeah banana for elephant อ๋อ
ปาด
Sell cookie and แม่สร้อย
This one 500 บาท
โอเค
and one 500 one 500
This one
this one 500 this one 500 and banana
banana
yeah
this one
this one elephant
อืม
two elephant ก็ 1,000
ผมนี่งงกับภาษาอังกฤษ
เอางงเลยอะไรมันเอียง 1,000
เขาบอกว่าอย่างกันวะ
1,000
เจ้าขายกล้วย1,000
บ่สองตัว
สองตัว 1,000
ตัวละ500เขาให้นะบ่
อ๋อ
เขาให้มาเขาคิด
โมแมนเจ้า
สงสัยภาษาบ้านเกิดครับ
เจ้าขายจังไดนี่
บ่ท่านได้ขายอยู่ครับ
เอาบ่ทันได้ขายบ่
ครับ
อ๋อ
บ่ท่านได้ขายเลยเล่าให้มา
ว่าแต่เจ้าขาย
ก็เขากำลังคุยภาษาบ้านเกิดนะครับ
<laughs> บ่ทักว่า
นึกว่าเขาขายด้วย ขายตอนไหน
ภาษาบ้านเกิด
ขายตอนไหน
ประจำบ่ทันหมู่แล้วเรา เจ้าจำเจ้าอยู่เดี๋ยวนี้ ถามหมู่เจ้าหมู่เขียวไว้
อังกฤษนี่คือภาษาบ้านเกิดครับ เวลาไปสอบนี่แป๊บเดียวง่ายๆครับ
กับหมู่เจ้านะ
ไม่ถึง10 นาทีก็เสร็จแล้วนะ
นะอันยอง นะ
เดี๋ยวนี้ก็ฝากติดตามเราใช้ช่อง SOMCHAI ELE นะครับสวัสดีครับ พาน้องไปเดินละ
เราจะพาผ่อนคลายจะให้ไม่เครียดครับ
Inside have.